สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดขนมเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดขนมแจกคนกิน <laughs> เฮ็ดขนมแจกคนกินเด้อค่ะพี่น้อง ตกเดาะๆอยู่ ขนมไข่หงส์ ทำขนมไข่หงส์ เหลืองๆจักหน่อยกัน เพิ่มไฟ เพิ่มไฟจักหน่อยกัน เพิ่มไฟจักหน่อยกันพี่น้อง นุ่มๆกรอบๆแซ่บๆเด้อค่ะ เอาไปแจกคนกินพี่น้อง เอาไปเรียอะไร เหลือแรกจะง่ายกับถิน วันที่ยี่สิบแปด จะชอบขนม ไปแจกคนกิน กรอบนอกนุ่มใน อ๋ออร่อย แซ่บ เหลืองๆ ขนมไข่หงส์ขนมไข่หงส์สูตรมาดาม อร่อยพี่น้อง น้ำมันไอ้น้ำมันออกกัน ไอ้น้ำมันเขาไว้ จังหน่อยกัน เออ จับไป เดี๋ยวพี่น้อง เออ
ป๊าดแม่ค้าครีเอเตอร์
อันนี้
หาบขนมขาย เอาเงินทำบุญกฐินนะคะ เออ เออ
อันนี้ไอ้
น่าน่าจะมีเพลงเนาะ
บุญวาสนา ดันมาให้เราพบกัน ไปก่อนเด้อ
จ้า บ๊ายบาย
ไปแล้วไปเที่ยวเปิดปิดไปไป ไปพี่น้อง หาบ <laughs> หาบขนม หาขนมไป เอาละนี่แหละท้องไร่ทุ่งนา บรรยากาศท้องไร่ทุ่งนา ส้มไปน้ำพี่น้อง ส้มไปน้ำ หาบ ขนมข้าวต้ม มาหาเท่าแก่ หาเท่าแก่เอาขนมมาให้กิน เอาบุญมาฝาก มื้อมื้อนี้ก็เงียบแต่มื้อนี้ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าก็เงียบแต่มื้อนี้ ก็เงียบแท้
ฮะ
ก็เงียบแต่มื้อนี้
มันเนี่ย
เออ
บ่ได้อันเนี้ย ล่อปูนมันแห้ง แล้วก็ล่อเหล็กมา
บ่ รอเหล็กมา
เนี่ย เออปูนแห้งแล้วเหล็กยังไม่ได้
อืม
ทำ ยังไม่อยู่
ทายคนทำบุญเนี่ยล่ะเนี่ย ได้แล้วเด้อพี่น้อง <laughs> บุญมาแล้วบุญมาแล้ว บุญมาแล้วจ้าบุญมาแล้ว
ใช้ให้ด้วยจ้า
อ่ะ อ่ะเอาถือไปก่อนนะ เอาละเอาไล่หนึ่งเลยเอาเอาเอานี่แหละ เอาอัน โอ้ยอันอยู่นี่ก็บ่ได้ตอนนี้แม่ อยู่นี่ก็เบิดแล้วตัวนี้ หนึ่ง หนึ่ง อัน สี่สิบ สี่สี่สิบแล้ว หกสิบ
พอแล้วพอแล้วมันหลายแล้ว <laughs> พอแล้วค่ะ
อ่ะ พอแล้วบ่เออนี่แหละ
ค่ะ
นี่พี่น้อง <laughs> กรอบๆเสียบๆใหม่ๆได้กินแล้วสิติดใจเด้อสิถามว่าเฮ็ดอีกบ่สิว่าเด้อล่ะอืม
อืม นี่
ไป อันสิว่า ปิดเลยเบิดหันละเอาไปโลดไปแก่คนกินยายเวลาคนมาซื้อของ เจ้าก็ได้ทานต่ออีกเจ้าก็ได้บุญอีก อืม เบิดละพี่น้อง นะ นี่แหละ
คนรวยเด้อ หมดเลย
หมดเลยก็ สุดท้ายได้ผัวรอ
อ่ะ ออกออก
<laughs> สุดท้ายได้ผัวรอ
ออกอันดึกอุ๊บ
อืม เวลาเวลาคนมาซื้อของยายยายก็ ให้เขากินไปจ้าขอบพระคุณหลายใส่ไปเลยคุณแม่ใส่ไปเลยใส่ไปในต้นกฐินนั่นล่ะ
อ่ะ
นะคะ
ใส่แบบไหนอ่ะ
จ้าเสียบไปเลยค่ะ เสียบไปเลยนี่แหละ อืม เสียบไปเลย วิธีวิธีหาบุญ
ไปก็จะเก็บตกบ้อง
ไปเลยไปไปเลย แล้วก็ เอาไปถวายวัดบ้านเฮานี่ล่ะ หากินไกลแต่หากินแถวนี่ล่ะ